สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีพิจิกทุกท่าน หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ไพ่ยิปซี ในรอบของเดือนมกราคมปี หกสี่ นะคะ ถ้าเราพร้อมแล้ว เรามาเปิดไพ่ไปพร้อมกันเลยค่ะ เรามาดูความหมายของไพ่ไปพร้อมกันเลยนะคะ ไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน หยิบได้เป็นไพ่ The Emperor นะคะ ไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่สูง สูงสุดของผู้ชายนะคะ มีทั้งบุญแล้วก็บารมีนะคะ เรื่องการทำงานนะ เรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานต่างๆนะคะ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นนะคะแล้วก็เขาเรียกว่ามีทรัพย์มากนะคะ ยิ่งใหญ่แบบยิ่งใหญ่กว่าระดับเดียวกันนะคะ ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ดีนะคะ ส่วนท่านใดที่เรียนนะคะ ก็มีโอกาสได้ ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายนะคะ หรือว่าบางท่านอาจจะเรียนต่อโทหรือว่าเอกอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะคะ หรือท่านใดที่ทำงานนะคะ เกี่ยวกับ ราชการหรือว่าเล่นการเมืองนะ มันต้องมีไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะ ถือว่าดวงดีแน่นอนนะคะ ถูกโฉลกกับชาวต่างชาติด้วยนะคะ ช่วงนี้ท่านใดนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับต่างชาตินะคะ ติดต่อประสานงานถือว่า ถูกโฉลกเป็นอย่างยิ่งนะคะ คือเขาเรียกว่าบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ หรือถ้าเป็นเรื่องความรักก็อาจจะได้พบเจอเพื่อนหรือว่าคนที่ถูกใจเป็นต่างชาตินะคะ ใบที่สองนะคะ เป็นเหตุการณ์รอบๆตัวนะ หยิบได้เป็นไพ่ Hierophant นะคะ เขาบอกว่าท่านใดที่หยิบได้ไพ่ใบนี้นะ ถือว่าเป็นคนที่มีคุณธรรมอ่าก็คือมีทั้ง เมตตานะคะ แล้วก็กรุณามีจิตใจใฝ่ธรรมบางท่านนะ อาจจะ เป็นระดับคนที่มีความรู้นะคะ เป็นครูอาจารย์ หรือเป็น เขาเรียกว่าเป็นคนที่ช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ชีวิตอาจจะ อยู่ในช่วงที่สมถะรู้สึกว่าอาจจะยังไม่ได้คิดแบบเอารัดเอาเปรียบใครนะคะ หรือบางท่านนะอาจจะอยู่ในช่วงที่เขาเรียกว่าจะเรียนต่อนะคะ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับตำราเรียนหรือความรู้นะคะ หรือบางท่านนะก็อาจจะเป็นแบบคนที่มีจิตใจที่เกี่ยวกับธรรมะ หรือว่าศาสนานะคะ เมื่อเปิดไพ่ใบนี้แล้วนะ ควรหาโอกาสนะคะ เข้าวัดนะคะ ทำบุญหรือเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรานับถือด้วยนะคะ ถือว่าดีบางท่านนะ อาจจะมีเกณฑ์ได้เจอผู้รู้แล้วก็นักปราชญ์นะคะ และเขาอาจจะมาชี้ทางหรือว่า เป็นแสงสว่างให้กับเราก็ได้นะคะ ใบที่สามนะคะ สิ่งที่ตั้งใจมุ่งหวังนะก็หยิบได้เป็นไพ่หกเหรียญนะคะ ไพ่ใบนี้เขาบอกว่าเป็นคนที่ใจบุญจิตใจดีเรื่องเงินเรื่องทองนะคะ ถ้ามีคนมาขอความช่วยเหลือ ถ้าคุณไม่เดือดร้อนนะ คุณก็จะช่วยเขานะคะ ก็ถือว่าเป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับผู้อื่นนะคะ แล้วอีกประการหนึ่งถ้าไม่มีคนมายืมเรานะคะ เราก็อาจจะมีเกณฑ์ได้ไป ยืมหรือว่าทำงานเกี่ยวกับการเงินหรือว่าแบงค์นะคะ มีการติดต่อธนาคารหรืออะไรต่างๆนะ ข้อควรระวังนะคะ ตัวท่านเองเป็นคนที่ ถ้ามีตังค์แล้วนะ รู้สึกว่าจะชอบใช้เงินไม่ได้สนใจบ้าง ก็คือสิ่งที่ซื้อมาบางทีนะ มีทั้งจำเป็นบ้างและไม่จำเป็นบ้าง อันนี้ก็ระมัดระวังเรื่องการใช้เงินของตัวเองด้วยนะคะ ใบที่สี่นะคะ พื้นฐานที่ส่งเสริมดวงก็หยิบได้เป็นไพ่เจ็ดไม้เท้านะคะ ไพ่ใบนี้เขาบอกว่า ถ้ามีการสมัครงาน การสอบแข่งขัน หรืออะไรต่างๆนะคะ คู่แข่งที่เราเผชิญนะ ก็รู้สึกว่าเขาก็มีความสามารถไม่น้อยกว่าเรานะคะ ตัวเราเองต้องพยายามนะคะ แล้วก็มานะด้วยนะ ถึงจะ สามารถต่อสู้กับอุปสรรคตรงนี้ไปได้นะคะ ทั้งเรื่องการงานและก็เรื่องเรียนนะคะ บางท่านอาจจะมีเกณฑ์ได้ไปสอบแข่งขันต่างๆเนาะ ก็ต้องเพิ่มความพยายามเข้าไปอีกนะคะ เพราะว่ามันเป็นการแข่งขันที่เขาเรียกว่า เหนื่อยนิดนึงนะคะ ต่อสู้กันนะ ก็เพิ่มความพยายามไปอีกนิดนึงนะคะ ความสำเร็จนั้นอยู่ไม่ไกลค่ะ ใบที่ห้านะคะ ฐานส่งเสริมหรือว่าสิ่งที่ช่วยเหลือนะคะ หยิบได้เป็นไพ่แฮงแมน ไพ่ใบนี้เขาบอกว่า เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะคะ ก็ให้ระมัดระวังด้วยนะ เดือนนี้เป็นเดือนที่ต้องระวังจะทำอะไรนะ บางท่านนะคะที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วนะคะ ก็ให้ทำตามคำแนะนำของคุณหมออย่างเคร่งครัดนะคะ อะไรที่มันไม่ดีก็อย่าไปทำ ส่วนด้านคุณผู้หญิงนะคะ ก็ระวังเกี่ยวกับด้านมดลูกนะคะ ก็ระวังด้วยนะ ช่วงนี้นะคะ การตัดสินใจหลายๆอย่างนะ อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจนะ ให้ดูไปสักระยะหนึ่งก่อน สักกลางเดือนไปก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นไพ่ที่แบบไม่ถึงกับว่าหนักหนามากนะ แต่ก็ถือว่าไม่ ไม่ได้แบบว่าดีเลยนะคะ ก็ให้ระวังเบื้องต้นไว้ เรื่องการตัดสินใจ เรื่องอะไร เรื่องงานหรืออะไรต่างๆ ทรัพย์สินของเรานะคะ มันก็จะมีเกณฑ์ที่แบบ เออ สูญเสียบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ระวังด้วยนะ ใบที่หกนะคะ เป็นเหตุการณ์ในอนาคต หยิบได้เป็นไพ่ The Lover นะคะ ไพ่ใบนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ ด้านความรักนะคะ ความรักช่วงนี้มันมีเข้ามาเยอะซะเหลือเกินนะคะ รู้สึกว่าปวดหัว ช่วงนี้นะคะ ถ้าจะตัดสินใจก็คิดให้ดีๆ ให้อยู่บนความถูกต้องนะคะ อยู่ในศีลในธรรมแล้วชีวิตของเราก็จะเจริญรุ่งเรืองนะคะ ตัวท่านเองอาจจะ มีคนอื่นนับหน้าถือตานะ ถ้าเราตัดสินใจอะไรพลาดไปแล้วนะคะ อา อาจจะ โดนนินทาว่าร้าย เราอาจจะไม่ได้เป็นเองหรือเราเป็นแล้วมีคนเอาไปนินทาแบบนี้นะคะ มันก็ทำให้เราอ่ะมีผลต่อการใช้ชีวิตของเราด้วยนะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่แคร์นะ แต่ว่าถ้าคนอื่นรับรู้นะคะ ยิ่งถ้าเราทำงานระดับสูงมีคนรู้จักเยอะ ถ้าเราทำผิดนะคะ มันก็จะ ความนับถือมันก็จะหายไปนะคะ อันนี้ก็ระมัดระวังด้วยนะคะ ปวดหัวจากการทำงานไม่เท่าไหร่นะ มาปวดหัวเรื่องความรักนี่ถือว่าเหนื่อยนะ ใบที่เจ็ดนะคะ ตัวปัญหาหรือว่าสิ่งที่เราสงสัย หยิบได้เป็นไพ่พระราชานั่งอยู่บนบัลลังก์ถือดาบนะคะ ไพ่ใบนี้เขาบอกว่าเป็นคนที่มี ความฉลาดหลักแหลมนะคะ เป็นคนที่เอาจริงเอาจัง มีภาวะการเป็นผู้นำนะ บางท่านนะคะ อาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องด้วยความเคร่งครัดกฎระเบียบ แล้วก็มีวินัยนะคะ แต่นะคะ ช่วงนี้ตัวท่านเองจะไม่ค่อย เขาเรียกว่าไม่ค่อยไว้ใจคนอื่น มีความระมัดระวังจนเกินไปนะคะ ถึงบางทีถึงขั้นเอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ด้วยเหมือนกัน อันนี้ก็ให้ลดทิฐิความแข็งลงมาบ้างนะคะ รับฟังความคิดเห็นของคนอื่นนะ การงานหรือว่าการเป็นอยู่ของเรามันก็จะดีขึ้นนะ ยิ่งถ้าเราแบบ เคร่งครัดมากนะคะ แบบเกินเกินไปนะมันก็จะลำบากนะ อันนี้ก็ลองไปปรับใช้ดูนะคะ ใบที่แปดนะคะ สิ่งที่ช่วยส่งเสริมภายนอกจากคนรอบข้าง ใบที่เก้านะคะ เป็นความคิดภายในใจ สองใบนี้จะพยากรณ์พร้อมกันนะ เพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับด้านการเงินและหลักทรัพย์นะคะ ใบนี้จะเป็นเจ็ดเหรียญนะคะ ใบนี้จะเป็นสี่เหรียญ เรื่องการเงินในเดือนนี้นะคะ ไม่น่าเป็นห่วง เพราะว่าเป็นคนที่ใช้เงินเป็นประหยัดอดออมนะคะ เริ่ม เริ่มหมุนแล้วก็เริ่มเขาเรียกว่าเริ่มเก็บเริ่มกำได้แล้วนะคะ ไม่ถึงกับว่าอดอยากเงินนะคะ ก็ไม่ได้ขาดมือนะ หมุนเข้ามาต่อเนื่องต่อเนื่องนะคะ เรื่องอ่าการลงทุนหรืออะไรต่างๆนะ ช่วงนี้ก็ลองลงทุนคนเดียวไปก่อนนะ ยังไม่อาจ ยังไม่ต้องแบบร่วมหุ้นกับคนเยอะนะคะ ถ้าแบบว่าจะขยับขยายกิจการหรือค้าขายเนี่ยก็เริ่มดีขึ้นแล้วแหละนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีคู่แข่งเยอะหน่อยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ใบที่สิบนะคะ เป็นบทสรุปของเหตุการณ์ทั้งหมด ก็หยิบได้เป็นไพ่ตัว จัสติน นะคะ ไพ่ใบนี้ถือว่าดีนะคะ อ่า เป็นไพ่คนที่เกี่ยวข้องกับตำแหน่งที่ความยุติธรรม หรืองานที่ละเอียดรอบคอบนะคะ ดวงนะ ดวง ดวงของคุณในเดือนนี้นะคะ ก็มีการได้เลื่อนขั้น ถ้ามีสอบแข่งขันชิงตำแหน่งเนี่ยก็ถือว่าดี ดวงงานเด่นนะคะ ชาวราศีพิจิกเดือนนี้ถือว่าเด่นมากๆ ท่านที่ทำเกี่ยวกับราชการหรืออะไรต่างๆเนี่ยดีนะ แต่ว่าต้องมีการวางแผนนะคะ อย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะ ถือว่าตำแหน่งที่ได้รับมานั้นดีนะคะ หรือว่าอาจจะขยับขยายกิจการธุรกิจต่างๆ สาขาเพิ่มขึ้นมาก็ได้นะคะ แต่ไพ่ใบนี้ถ้าท่านนะคะได้มีโอกาสที่เกี่ยวกับมีคดีความขึ้นโรงขึ้นศาล ก็จะเป็นไพ่ของความยุติธรรมนะคะ ถ้าเราทำถูกนะ เราก็จะได้รับความยุติธรรม แต่ถ้าเราทำผิดนะคะ เราก็จะได้รับการลงโทษนะคะ เพราะว่ามันเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับกฎหมายนะคะ เกี่ยวกับความตรงไปตรงมา ความที่มีกฎระเบียบต่างๆ เพราะฉะนั้นนะคะ ไพ่ใบนี้นะ ผิดเป็นผิด ถูกเป็นถูกนะคะ ค่ะ ก็จะสรุปดวงชะตาของชาวราศีพิจิกในเดือนมกรานะคะ เดือนนี้มีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ให้การสนับสนุนช่วยเหลือในทุกๆด้านเลยนะ ถือว่าดีนะคะ โอกาสนี้เราควรเข้าไปไหว้นะคะ เข้าไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรานับถือ หรือทำกิจกรรมทางด้านศาสนานะคะ หรือบางท่านอาจจะได้พบเจอกับชาวต่างชาตินะคะ ที่มาช่วยเหลือและ support เรา ถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ ถ้าได้ติดต่อกับชาวต่างชาตินี่ถือว่าดีนะคะ ถูกโฉลกมากเลยนะ ช่วงนี้นะคะ อย่าลืมทำกิจกรรมทางด้านศาสนานะ เข้า ทำบุญไปไหว้ผู้ใหญ่นะคะ การงานอย่างที่บอกไปก็เหน็ดเหนื่อย ถ้าจะมีการสอบแข่งขันต่างๆ ต้องเพิ่มความพยายามเข้าไปอีกนะคะ เพราะว่าคู่แข่งของเราก็ไม่ได้ น้อยนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีความสามารถน้อยด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเพิ่มความพยายาม แล้วก็ถ้าทำงานนะคะ ให้เพิ่ม เอ่อ เพิ่มความรอบคอบเข้าไปอีกนิดนึงนะคะ เรื่องการเงินก็ถือว่าดี เพราะว่า ท่านนะคะ ก็เขาเรียกว่าเก็บเงินอยู่ช่วงนี้นะคะ แต่ถ้าอยากได้อะไรนะ ถ้ามีเงินปุ๊บเนี่ย มักจะจ่ายไปเลยนะ พยายามนะคะ บางครั้งสิ่งที่จ่ายไปมันก็ไม่ได้จำเป็นมากนะคะ การร่วมหุ้นก็ยังไม่ควรร่วมหุ้นกับใครนะ รอไปก่อนนะคะ แล้วก็อีกประการหนึ่งเรื่องการตัดสินใจ นะ การตัดสินใจถ้าเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องอะไรต่างๆ ให้รอไปอีกนิดนึงนะ ดูสถานการณ์ไปก่อนยังไม่ต้องรีบร้อนนะคะ เรื่องเรียนก็เหมือนกัน เรื่องเรียนช่วงนี้ก็ถ้าบางท่านนะคะ อาจจะมีเกณฑ์เดินทางไปเรียนต่อไปเรียนต่างหรือว่าสอบแข่งขันนะคะ ก็ต้องเพิ่มความพยายามเข้าไปนะคะ ฝึกฝนนะคะ รอบคอบเพิ่มมาอีกนิดนึงนะคะ ด้านความรัก ด้านความรักเดือนนี้นะก็มีความรักนะ แต่มันมีเข้ามาเยอะนะคะ ท่านที่มีเยอะๆอยู่แล้วระวังจะปวดหัวนะคะ เรื่องการตัดสินใจคิดให้รอบคอบ คิดให้ดีนะคะ แต่ก็จะมีเกณฑ์ได้เจอคนที่อายุเยอะกว่า หรือจะได้เจอคนที่เป็นต่างชาติด้วยนะคะ แต่ว่าดวงความรักมันจะทำให้ท่านปวดหัวด้านสุขภาพเดือนนี้นะคะ ท่านที่มีปัญหาด้านสุขภาพโดยเฉพาะคุณผู้หญิง เกี่ยวกับมดลูกอะไรต่างๆ ก็ให้ระมัดระวัง ด้วยนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับโรคประจำตัวด้วย อันนี้ก็ให้ระวังแล้วก็ทำตามคุณหมออย่างเคร่งครัด ก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับชาวราศีพิจิก และก็ขอ สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสำเร็จในทุกๆด้าน และมีความสุขตลอดปีและตลอดไปค่ะ สวัสดีค่ะ